สวัสดีครับวันนี้เรากลับมากับ กันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาเริ่มกันที่บทที่2กันนะครับ บทที่2เนี่ยชื่อตอนว่าสัตว์กลางคืนนะครับ มาเริ่มกันที่สวมหน้ากาก ไปเริ่มกันเลยนะครับ ต้องขออภัยในตอนบทที่1ด้วยเพราะว่ามันขาดหายเพราะว่า คลิปที่ผมตัดเนี่ยมันหายไป ก็เลยต้องมันก็เลยแบบมีตอนที่ขาดตอนบ้างแล้วแต่ก็เลยมาเริ่มตอนที่ตอนบทที่2กันใหม่นะครับ เมื่อกรีนกอบลินถูกจัดการได้และเซฟเฮเว่นเริ่มเข้าที่พวกสไปเดอร์แมนและซัมมเนอร์จึงเริ่มเดินทางไปยังพื้นที่ของมิสเตอร์เนกาทีฟ นายดูเงียบไปนะและพวกเราไม่ใช่คนแบบนั้นเป็นอะไรเหรอ ฉันชินกับพวกสไปเดอร์แปลกๆแต่นายมันคนละเรื่องเลยฉันเข้าใจว่าเส้นใยมันสำคัญแต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมมันสำคัญกับนายขนาดนี้ มันคือหน้าที่ของฉันที่ต้องปกป้องรักษารับใช้ ฉันคอยจับตาดูเส้นใยในนามของสไปเดอร์ โทเทมผู้ที่สร้างมันขึ้นมาสไปเดอร์โทเทม ก็พวกเราทั้งหมด ไม่ใช่เหรอสไปเดอร์โทเทมแบบว่าโทเทมแห่งสไปเดอร์ ไม่ใช่ปีเตอร์ฉันหมายถึงสไปเดอร์โทเทมของจริงพลังที่อยู่เบื้องหลังเราสิ่งมีชีวิตทรงพลังที่เหนือจินตนาการของเรา นั่นฟังดูน่ากลัวมากสไปเดอร์ซูพรีม นี่นายจะบอกว่านาย เรากำลังรับใช้พวกแมงมุมที่มีพลัง ลึกลับจากเบื้องบนอยู่งั้นเหรอ ชู่ เรามาถึงแล้วอย่าทำอะไรโจ่งแจ้งและซ่อนตัว เงามืดจนกว่าเราจะพบมิสเตอร์เนกาทีฟ พ่อมดแมงมุมโบกมือทุกคนก็ถูกปกคลุม ไปด้วยความมืดอันหนาวเหน็บ ฉันไม่คิดว่าเราจะต้องอยู่ในความมืดจริงๆถ้ารู้อย่างนี้ฉันจะพก ผ้าพันคอมาด้วย พอเราเดินทางมาถึงตอนนี้นะครับทั้ง3เดินทางเข้าไปโดยไม่มีใครสังเกตและได้หลุดเข้าไปในสำนักงานส่วนตัวของมิสเตอร์เนกาทีฟที่ที่พวกเขาพบกับมิสเตอร์เนกาทีฟอยู่คนเดียวกำลังผ่อนคลายกับเครื่องดื่ม ฉันได้ยินพวกนายหลบๆซ่อนๆอยู่ตรงนั้นออกมาสิมาคุยกันซึ่งหน้าสไปเดอร์แมนซอร์เซอเรอร์ซูพรีมทำให้ความมืดหายไปและเผยให้เห็นทุกคนก่อนที่เขาจะปิดผนึกประตูและหน้าต่างด้วยเวทมนต์วิเศษ นายมาใหม่นี่บอกตามตรงฉันรอให้ใครสักคน จากกองทัพ แปดขามาที่นี่แต่คิดไม่ถึงเลยว่าจะเป็นนาย นายไม่คิดจะเล่นตัวหน่อยเหรอ ถ้าวายร้ายคนอื่นๆคุยด้วยง่ายขนาดนี้ฉันจะส่งจดหมายขอบคุณไปให้เลย นายกำลังมองหาตัวสปอต โจนาธาน โอใช่ไหม เขามาเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่แล้วมาที่บ้านของฉันเลย เขารีบร้อนพึมพำเกี่ยวกับความน่ากลัวที่เขาได้เจอตอนที่สปอต พอร์ทัล ของเขาพาเขาข้ามอวกาศและห้วงเวลามายังแบทเทิลเรียล ดูเหมือนว่าการเชื่อมโยงพิเศษของเขา กับมิสเตอร์ดาร์คฟอร์สทำให้เขาเห็นเส้นใยระหว่างมิติอะไรบางอย่าง สปอตบอกว่ามันแพร่ขยายไร้ที่สิ้นสุดและมีสัตว์ประหลาด แมงมุมน่ากลัวตัวใหญ่ เลื้อยไปมาอยู่ สิ่งมีชีวิตที่เล่นตลกกับโชคชะตาของทุกคนไม่ใช่แค่กับนักเลงสไปเดอร์แต่กับฮีโร่และวายร้ายด้วย เขาบอกว่าต้องหยุดยั้งสิ่งนั้นเขาบอกว่าเขามีแผนแต่สิ่งเดียวที่สปอตต้องการคือความช่วยเหลือในการหาทรัพยากรที่เหมาะสมและคนที่มีความคิดเหมือนกัน นายหมายความว่ายังไงเล่นมุกเล่นตลกกับทุกคนสไปเดอร์สุพรีมคนนี้บอกว่า มันแค่ผูกมัดและปกป้องพวกเราชาวสไปเดอร์ นั่นน่าสนใจเพราะสปอตบอกว่าเส้นใยนั้นสามารถสัมพันธ์ทุกชีวิตในมัลติเวิร์สได้ สามารถควบคุมทุกคนที่ติดอยู่ในใยได้ <coughs> นั่นคือสาเหตุที่ฉันตกลงช่วยเหลือจอห์นนี่เผาทุกอย่างเป็นเถ้าถ่าน ละครับพอเราเดินทางมาถึงรองบอส บทที่2กันนะครับ เขากำลังถ่วงเวลาสปอตไม่ได้อยู่ที่นี่เราต้องหาคำตอบ ให้ได้ว่าเขาอยู่ที่ไหน เฮ้เรายังคุยไม่จบ และฉันก็ยังไม่หมดธุระกับแกเหมือนกัน แกอาจจะปิดทางออกทั้งหมดแต่จริงๆแล้วพวกแกล็อกตัวเองให้ติดอยู่กับฉัน และหากฉันรับรองให้พวกนายอยู่ที่นี่ดีๆไม่ได้ ฉันคงต้องเล่นบทร้ายสักหน่อย <coughs> เอาครับถ้าเรามาจากการมาตินลี หรือว่ามิสเตอร์เนกาทีฟเนี่ยเนื้อเรื่องต่อไปจะเป็นอย่างไรครับ พอเราจัดการมิสเตอร์เนกาทีฟเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาต่อกันที่ตอนที่2นะครับ มิสเตอร์เนกาทีฟที่ไร้สติล้มลงไปที่พื้นพอดีกับที่ลูกน้องของเขาพยายาม ผลักด่านเวทมนต์เข้ามา ก่อนที่นายจะบ่นฉันจำไว้ว่าเรามีเวลาไม่มากและเรายังไม่รู้ว่าสปอตอยู่ที่ไหน โอ้โหโหโหพนันได้เลยว่าเราจะคุย กันเรื่องที่ตอนนั่งรถกลับบ้านช่วยฉัน เอา คอมของมาร์ตินมาเราน่าจะลองแกะรอย ของ แกะรอยการโทรของเขาได้ เยี่ยมฉัน ต้องใช้รหัสเข้าฉันคงต้องใช้เวลาสักหน่อยสไปเดอร์แมนจอมเวทไล่คาถาไปที่โทรศัพท์ปลดล็อกเนื้อหาของมัน ไปไปมามามานี่มัน เหมือนการโกงเลย น่าใครๆเขาก็ทำกันดูสิบันทึกการ ขนส่งวัตถุดิบถูกส่งไปที่ฐาน ห้องทดลอง ออกเตเวียส ปกติแล้วฉันคงจะปล่อยมันไปแต่งานนี้พวกตัวร้ายอีกฟากของประตูไม่ได้แค่ ขายคุกกี้แน่ๆเข้าใจแล้วประตูมิติสู่ห้อง ทดลองออกเตเวียสมาด่วนเลย เข้าไปในห้องที่ดูเหมือนห้องทดลองร้างอย่างเงียบที่สุด ประตูมิติจากสำนักงานของมิสเตอร์เนกาทีฟปิดลงเบื้องหลังพวกเขา สรุปนั่นคือสาเหตุที่นายไม่บอกฉัน เรื่องสไปเดอร์โทเทมเพราะ พวกมันน่ากลัวมากจริงๆพูดเบาๆหน่อยสิใช่โทเทมคือสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังและบางครั้งก็ทำให้โลกสั่นไหว พวกเขาคือส่วน หนึ่งของเราทั้งหมดด้วย พวกเขาแบ่งพลังของพวกเขากับเราผ่านเราและในทางกลับกันเราก็ค้ำจุนมันไว้ ได้ยินไหมว่าที่นายพูด มามันน่าสยองแค่ไหน ฟังนะไว้คุยกันทีหลังได้ตอนนี้เราต้องหาสปอตและคอยระวังด็อกออกไม่มีทางที่เขาจะไม่รู้เรื่องนี้ สวัสดีซัมเมอร์ดูพวกเขานี่สิ ฉันไม่เคยเห็นเครื่องเร่งอานุภาพ ถูกสร้างแบบนี้มาก่อนเลย และ ดูการคำนวณบนกระดานนี่สินี่มันไม่อัจฉริยะก็โง่เง่า แบบครึ่งต่อครึ่งเลย ความถี่สั่นพ้องควอนตัมที่เปลี่ยนผ่าน หมายความว่าอะไร ก็หากนายเรียนจบมหาลัยแทนที่จะไปสมัครเข้าคณะละครสัตว์ นายจะได้เรียนเกี่ยวกับ ไม่มีเวลาให้ตอบโต้พวกสไปเดอร์และซัมมเนอร์ถูก หนวดเหล็กฟาดและตรึงไว้ที่เพดาน ปาร์เกอร์ พูดถูกนะ เจ้าหนุ่มชุด ละครสัตว์ นายไม่ควรล้มเลิกการเรียนเพื่อการศึกษา ขั้นสูง ที่นายเห็นส่วนมากนั้นเริ่มจากสปอต แต่สำเร็จได้ด้วยฝีมือฉัน แม้ฉันจะชอบแรงบันดาลใจ จากจอห์น แต่จะทำให้สำเร็จได้งานนี้ต้องใช้อัจฉริยะขั้นสูง มันหมายความว่ายังไง ด็อก ออก ออกโต้ และ นายและสปอตกำลังวางแผนอะไร ฉันเรียกมันว่าแคตตาลิสต์หลายคลายมิติ ปฏิกิริยาของแรงระเบิดที่สามารถคลี่คลายควอนตัมซับซ้อนได้ ซับซ้อนเหมือนกับเส้นใยระหว่างมิติของนาย ปฏิกิริยาจะฉับพลันและผันผวนเผาทำลายเครือข่ายสิ่งรบกวนกาลเวลาทั้งหมด อัจฉริยะของแท้หากไม่มากเกินไป <coughs> จริงอย่างที่นายว่า แต่สปอตอยู่ไหน เขาออกไปกินมื้อเที่ยงแล้วปล่อยให้นายอยู่กับแคตตาลิสต์ สปอตออกไปพร้อมกับแคตตาลิสต์แล้ว ติดอาวุธและพร้อม ทำไมเหรอ เขาควรไปที่นั่น แล้วในตอนนี้ นั่นแหละที่ฉันอยากได้ยิน สไปเดอร์แมน ซอร์เซอเรอร์ซูพรีมเผยให้เห็นว่าที่โดนจับอยู่คือภาพลวงตา ซอร์เซอเรอร์ตัวจริงกระจอกออกไปจากเงา โจมตีด็อกออก เพราะเขาเผลอ ด็อกออกจึงปล่อยมือของเขาจากฮีโร่ทำให้พวกเขา ร่วงลงมา บางทีอาจจะอ่านติดขัดบ้างนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยตัวหนังสือบางทีมันไม่เรียงกันนะครับมาถึงเราเดินทางมาถึงรองบอสของบทที่2แล้วนะครับ เราต้องรีบไปหาสปอตโดยด่วน การเปิดประตูมิติไปที่เส้นใยแห่งโชคชะตาโดยตรงจะต้องใช้เวลา ซัมมเนอร์ สไปเดอร์แมนถ่วงเวลาด็อกออกไว้ พวกแกเล่นฉันทีเผลอได้แค่ครั้งเดียว และมันจะไม่เกิดขึ้นอีก ฉันจะฉีกพวกแกทั้งคู่ และจากนั้นฉันจะ ใช้เวลาเพื่อดึงขาจากเพื่อนนัก เวทตัวตลกของแก เอาละ เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับบทที่2แต่เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่บทที่3เนื้อเรื่องของโรคกลัวแมงมุมนะครับ วันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสนับสนุนช่องของผมด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ